สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์พบกับผมพี่ดาคนเดิมเพิ่มเติมคือความน่ารัก กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในสัปดาห์นี้ กับบทเรียนหน่วยที่สิบแปดวันและคืน กับเรื่องที่หนึ่ง กลางคืน อืมน้องๆครับน้องๆสามารถพบเห็นดวงดาวได้ในเวลาไหนกันนะ ใช่แล้วล่ะครับเราสามารถพบเห็นดวงดาวได้ในเวลากลางคืนนั่นเองครับเก่งมากเลยครับน้องๆแล้วเพราะอะไรกันนะเราถึงไม่สามารถมองเห็นดวงดาวได้ในเวลากลางวันสงสัยจังเลยนะมีใครพอจะรู้ไหมครับ ถ้าหากไม่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพี่ดาจะเฉลยให้ฟัง ซึ่งสาเหตุที่เราไม่สามารถมองเห็นดวงดาวได้ในเวลากลางวันนั้นก็เป็นเพราะว่าดวงอาทิตย์มีแสงสว่างมากกว่าจึงทำให้เราไม่สามารถมองเห็นดวงดาวเหล่านั้นได้ในเวลากลางวันนั่นเองครับ แล้วดวงจันทร์เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงกันนะ ไหนดูซิมีรูปให้ดูหรือเปล่านี่ไง ดวงจันทร์มีลักษณะผิวขรุขระมีแสงนวลๆแล้วบางครั้งเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเสี้ยวด้วยนะถ้าไม่เชื่อแล้วก็ลองไปดูดวงจันทร์ตอนกลางคืนดูสิครับลองดูซิว่าเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า แล้วน้องๆจะรู้ได้ยังไงกันนะว่าตอนไหนเนี่ยเป็นเวลากลางคืน ต้องยังไงนะต้องยังไงนะไหนช่วยบอกพี่ด้าหน่อยสิ ใช่แล้วล่ะครับ นั่นก็คือความมืดความเงียบ มองไม่เห็น แล้วก็มีแสงของดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวบนท้องฟ้านั่นล่ะครับคือเวลากลางคืนนั่นเอง โดยในเวลากลางคืนนั้นน้องๆก็ควรจะนอนหลับพักผ่อน แล้วก็ ยังมีสัตว์ที่จะออกหากินในเวลากลางคืนด้วยนะครับอย่างเช่นนกฮูกค้างคาวหนูซึ่งน้องๆเนี่ยไม่ควรออกไปเดินเล่นในเวลากลางคืนในที่ที่รกร้างนะครับไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นั่นเองครับ ต่อไปให้น้องๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำที่มีสระอะครับ ใบงานสำหรับวันนี้ให้น้องๆระบายสีก้อนเมฆและดวงอาทิตย์ให้สวยงามนะครับ
ช่วงภาษาพาสนุก
มออะมะ รออะระ มะระ มะระ มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ มะละกอ มออะมะ นออาวอนาว มะนาว มะนาว มออะมะ ฟอไอไฟ มะไฟ มะไฟ
ก็จบกันไปแล้วกับบทเรียนของเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับน้องๆ บ๊ายบาย